สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอแรกไปดูกันที่ราคาทองคำนะก็ปิดบวกวันนี้นะจาก หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลนะครับ ได้แสดงความเห็นในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลนะครับนักลงทุนก็มองว่าถ้อยแถลงของนายพาเวลเป็นการสื่อว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนกันยายน ซึ่งจะเป็นการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้และครั้งแรกในรอบกว่า สี่ ปี หรือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนนะครับยังเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังจากมีรายงานว่าอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับได้เปิดฉากโจมตีกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้อิสราเอลนะครับที่ลอบสังหารนายฟูอัดซูผู้บัญชาการทหารระดับสูงของฮิซบอลเลาะห์นะครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ ถัดมาก็ไปดูที่ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับหลังจากที่รัฐบาลลิเบียนะครับตะวันออกซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเบงกาซีนะครับประกาศระงับการผลิตการส่งออกน้ำมันเมื่อวานนี้ หลังมีความขัดแย้งกับรัฐบาลลิเบียนะครับที่ตั้งอยู่ในกรุงทริโปลีนะครับและได้รับการยอมรับในนานาประเทศเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า ฝ่ายใดควรมีอำนาจในการควบคุมธนาคารกลางลิเบีย ข้อมูลจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะครับหรือว่ากลุ่มโอเปกระบุว่าการผลิตน้ำมันของลิเบียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคม จิโอวานนี สตาโนโวนะครับนักวิเคราะห์ของ ยู บี เอส กล่าวว่าความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดสำหรับตลาดน้ำมันในขณะนี้คือความเป็นไปได้ที่การผลิตน้ำมันในลิเบียนะครับจะลดลงอีกเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองภายในประเทศโดยมีความเสี่ยงที่การผลิตน้ำมันอาจจะลดลงเหลือศูนย์จากระดับปัจจุบันที่ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ส่วนดัชนี Dowjones ก็ปิดบวกเช่นเดียวกันนะครับแต่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนลบนะครับโดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น Nvidia นะครับก่อนที่บริษัทจะเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้นะครับ นักลงทุนบางส่วนก็กังวลว่าหากตัวเลขคาดการณ์ ผลประกอบการของ Nvidia นะไม่ได้ออกมาแข็งแกร่งอย่างที่คาดหวังเอาไว้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นและบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะครับซึ่งรวมถึง Microsoft Alphabet และ Meta Platform นะครับล่าสุดเครื่องมือ Fed Watch Tool ของ ซี เอ็ม อี Group เนี่ยก็บอกว่า นักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายนและให้น้ำหนักเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งนี้นะครับ ส่วนข่าวตามตารางนะครับช่วงเวลาสามทุ่มก็จะมีประกาศนะครับเกี่ยวกับรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี นะครับก็ใครที่เทรดช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางเทคนิคนะครับ ไปดูกันที่ราคาทองคำก่อนเลยนะตอนนี้ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ราคาก็กำลังร่วงลงมาทดสอบแนวรับนะครับซึ่งแนวรับเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสามแนวด้วยกันนะครับในตอนนี้ แนวที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวรับใกล้ที่สุดแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นี่ก็จะเป็นแนว รับนะครับอีกแนวหนึ่งส่วนแนวสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก็เป็นสามระดับที่ น่าสนใจในการเข้าเทรดฝั่งบายนะครับส่วนแนวต้านยังคงเดิมนะครับที่ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงราวๆ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเป็นเป้าหมายแรกซึ่งเมื่อวานนี้ได้ขึ้นไปทดสอบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ผ่านนะครับในรอบนี้ถ้าลงมาแล้ว เด้งแนวรับอาจจะหลุดขึ้นเหนือทำ all time high ได้ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ WTI นะครับก็สร้างแนวรับใหม่หลังจากที่ราคาเนี่ยได้ระเบิดพุ่งขึ้นไปตรงนี้ก็ทำให้โซนนี้เนี่ยเป็นโซน demand ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงราคา เจ็ดสิบห้าจุดสี่หก จนถึงราวๆ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าหก โซนนี้เนี่ยก็เป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาค่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะสังเกตโซนนี้นะถ้ามีแรงซื้อเข้ามาก็สามารถที่จะเทรดฝั่ง buy ได้ แต่ถ้าไม่มีนะครับอีกแนวรับหนึ่งก็คือช่วง เจ็ดสิบสี่จุดสี่แปด จนถึง เจ็ดสิบสามจุดแปดสอง อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับส่วนเป้าหมายแนวต้านนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จนถึงราวๆ เจ็ดสิบแปดจุดสี่หก นะครับก็เป็นแนวต้าน ที่เห็นที่สูงที่สุดในตอนนี้นะครับถ้าหากทะลุขึ้นไปได้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ ส่วน Dowjones นะครับก็มีการทำ all time high ไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีแรงขายเนี่ยกดลงมาเช่นเดียวกันนะครับก็มองว่ามา ทดสอบแนวรับนะที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะจนถึงราวๆ สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าเทรดฝั่ง buy ถ้าเกิดว่าราคาลงมาทดสอบแล้วนะครับไม่สามารถที่จะหลุดลงไปต่ำกว่านี้ได้นะบวกกับมีสัญญาณแรงซื้อเข้ามาก็สามารถที่จะเทรดฝั่ง buy ได้ต่อนะก็จะขึ้นทำ all time high ต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ